มันคือเรื่องของ flexible diet
ก็ลดสิจ๊ะ
ก็ลดไงจ๊ะ แต่ถามว่าทำแบบนี้ทุกวันได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้้
นะ
คือ AI จะแม่นไม่แม่นเนี่ยขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยนะ เอาจริง
ใช่
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินบุญลา
เย้ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Six Pack Project Podcast นะครับผม รายการที่ว่าด้วยเรื่องของความฟิต เรื่องของการลดไขมันเรื่องของรูปร่าง เรื่องของสุขภาพ ในธีมที่เรียกว่าการเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันนั่นเองครับผม
อืม
ก็คนติดกันงอมแงมแล้วแหละสำหรับตัวของ podcast ของเรายอดการชมเนี่ยถ้าเกิดดูหลังบ้านนี่คือ
ฟังเพลินๆฟังเพลินๆ
top 3 ตลอด
เออ
เรียกว่าโอ้โหต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูช่องพอดแคสต์ของพวกเรานะครับผมตรงนี้
ใช่ แล้วก็ขอบคุณที่ชอบแบบว่าคอนเทนต์แนวใหม่ของเราด้วย
ใช่ก็มันย่อยง่ายนะมันฟังง่ายฟังเพลินๆใช่ไหม
อืมใช่ แต่ถึงอย่างนั้นก็โค้ชปูแน่นก็ยังมีแบบว่าคอนเทนต์แบบศัพท์ยากๆอะไรมานำเสนอทุกคนอยู่เป็นเนืองๆนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าการที่เราเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแล้วมันจะเป็นแบบคอนเทนต์แบบว่าเบาๆหรือเปล่า บางอันคือไม่เบาเลยนะทุกคน
บางอันก็หนักบางอันก็หนักมากจริงๆบางอันก็หนักอึ้งจริงๆ
เออ อันมันไม่เบาเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาชวนคุยแบบเบาๆดีกว่า
ครับเบาจริงอันนี้แต่ว่ายังมีคงมีสาระอยู่
เบาๆดีกว่า ใช่ อันนี้เป็นคำถามที่นักเรียนออนไลน์
ครับ
ของโค้ชปูแน่น ชอบถามกันมาเหลือเกินว่า เป็นสายแบบสายเป๊ะ สายแบบนับแคลแบบว่าชั่งตวงวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเป๊ะของเขา แล้วก็จะมีความกังวลเวลาที่ทานแคลอรี่เกิน
ครับ
สมมติว่าวันนี้แบบว่ากิน carb ไม่ได้กิน carb กันเองกินข้าวเกินไป100กรัม เครียดมาก
นะหนักเลย
มันเครียดสุดๆแบบมันจะทำให้อ้วนขึ้นไหมอะโค้ช
หนัก
หรือว่าโปรตีนสมมติว่า
อืม
ระวังสัดส่วนสารอาหารให้ว่าต้องกินเนื้อสัตว์550กรัม
อืม
วันนี้แบบไปกินมาแบบ610กรัม เครียด <laughs> เครียดแบบโค้ช หนูจะอ้วนขึ้นไหม ผมจะอ้วนขึ้นไหม อันนี้อยากจะให้โค้ชปูแน่นมาชี้แจงแถลงไข
ครับ
ว่าจริงๆแล้วการที่เรากินแคลอรี่เกินจากที่เราได้วางแผนไว้
อืม
วันละประมาณแบบ100 200 300 แคลอะไรประมาณนี้
ครับ
จะทำให้เราอ้วนขึ้นไหมคะ
คือถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้น วัน2วันหรือ3วันติดกันนะมันไม่อ้วนหรอก
อืม
เพราะว่าคือต้องบอกงี้ว่าร่างกายของมนุษย์เราอ่ะมันไม่ได้บอกว่าทำงานแบบ24ชั่วโมงแล้วแบบเป้งเป้งเป้ง24ชั่วโมงแล้วแบบกูตัดแล้วก็แบบกูนับยอดใหม่ในวันถัดไป
เออ
ไม่ใช่นะครับร่างกายมนุษย์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
อ่า อืม
มันทำงานต่อเนื่องกันตลอดทั้งวันแต่ว่าเราใช้บรรทัดฐานของการนับแคลอรี่เนี่ยมาใช้จับในเรื่องของการทำงานหรือว่าการที่บอกว่าเราอยู่ในโปรแกรมเนี่ยในตลอด24ชั่วโมงว่า24ชั่วโมงเนี้ยคุณต้องกินปริมาณเท่านี้นะแต่ร่างกายอ่ะมันไม่ได้ทำงานแบบทีละ24ชั่วโมง
อืม
เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหม
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากินเกินสักหน่อยนึงหรือกินขาดสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยถามว่าจะมีผลทำให้ร่างกายสะสมไขมันทันทีไหมคงต้องตอบเลยว่าไม่ใช่ ว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำติดต่อกัน เป็นระยะเวลาแบบอาจจะสมมติว่า1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ติดต่อกัน
อ่ะเกิน300แคลทุกวันอ่ะ7 วัน
7วันขึ้นแน่
อ่า
บอกเลยอาจจะเป็นในรูปของไขมัน
อือหือ
อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณกินเกินมากเกินไปใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ทำงานทีละ24ชั่วโมงแล้วก็มีการนับยอดใหม่ในทุกๆวันใช่ป่ะครับมันไม่ใช่แบบทำงานเป็นออฟฟิศนะเว้ยที่แบบมีการตอกบัตรอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะเว้ยนะครับมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยได้ยิน
อืม อือหือ <laughs> เออเออ
มันคือเรื่องของ flexible diet ก็คือการ diet แบบยืดหยุ่นนั่นเอง
อ
อย่าเพิ่งเข้าใจืผิดนะครับคิดว่าแบบโอ้โหมันคือการที่เรียกว่ากินขนมได้ไหมชิลๆได้ใช่ไหมล่ะยืดหยุ่นยืดหยุ่นไงไม่ใช่
ม กินแบบชิลๆเออ
flexible diet เนี่ยคือเรายังคงมีเส้นตัวของโปรแกรมอยู่แต่แน่นอนว่ามันจะมีการเกินหรือว่าการขาดของสารอาหารที่เราทาน อันเนี้ยเราสามารถที่จะปรับแก้ได้ในวันถัดไป
อ๋อก็แสดงว่าสมมติวันนี้แบบว่ากินเกินสมมติกินข้าวเกินไป100พรุ่งนี้ลดข้าวลง100อย่างนี้ได้
ใช่แบบนี้ได้ครับผมมันคือเราสามารถทำได้เราสามารถ
อ่า
adjust ปรับแต่งตัวของการกินของเราได้ในแต่ละวันถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่และถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราต้องกินอาหารแต่ละอย่างในปริมาณเท่าไหร่
อืม อืม
ก็วันนี้เรานับได้แล้วนี่ว่าสมมติเราต้องกินเนื้อสัตว์วันละ500กรัมแต่เรากินขาดไปเนี่ยกับกินขาดไป100กรัมในวันถัดไปทำไงล่ะ
กินเพิ่ม
ชดเชยไงครับใช่ไหมครับชดเชยขึ้นไปครับผมนะครับก็ทำให้ร่างกายได้รับตัวของกรดอะมิโนที่มากเพียงพอสำหรับการฟื้นตัวต้องบอกก่อนเวลาที่เราเล่น
อืมกินเพิ่ม
weight training ใช่ปะแล้วร่างกายเนี่ยต้องการตัวของกรดอะมิโนเนี่ยร่างกายใช้เวลาในการฟื้นตัวกี่ชั่วโมง
48 ชั่วโมง
ถูกต้อง48ชั่วโมงถึง72ชั่วโมงด้วยซ้ำ
อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้ในช่วง gap เนี้ย48ชั่วโมงเนี้ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถเติมตัวของสารอาหารเนี่ยเข้าไปได้
ลงไปในอะมิโนพูลของเรา
ใช่คือเราสามารถที่จะเสริมในส่วนของสารอาหารตรงนี้ได้ในช่วง 2-3 วันนี้
อืม อืม
มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ดี หรือถ้าเกิดว่าเรากินเกินกินเกินมานิดนึงแบบ300แคลเลยสมมติ 300แคลหรือกินแป้งเกินมาแบบ100
งั้น อืม
150กรัม200กรัม ในวันถัดไปทำไง
ก็ลดสิจ๊ะ
ก็ลดไงจ๊ะใช่ป่ะนะครับแต่ทีนี้ความสนุกของ
อืม
flexible diet เนี่ยนะครับมันคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าเกิดว่าเรานับพลังงานได้เก่งและเรารู้ว่าปริมาณของอาหารของเราคือเท่าไหร่ เราสามารถสอดแทรกการทานของที่เราชอบเข้าไปในนั้นได้เอ้ยมันเจ๋งตรงนี้แหละมันแบบ
อู้
นะชีวิตจะดีแค่ไหนล่ะถ้าเกิดว่าในช่วงของการลดไขมันเราสามารถหยิบจับของที่เรา
อยากกิน
ชอบอยากกินเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรแกรมของเราได้
แต่ก็ว่าไม่ได้กินเป็นกะละมังกินเป็นแบบว่ากระบุง
ถูกต้อง
เออ
ก็คือกินอย่างมีสติแล้วเรารับรู้ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไป
เท่าไหร่
มันคือเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้โค้ชฝ้ายชอบกิน
อืม
ชานมไข่มุกมากเลย
อยากกินมากวันนี้แบบขอกินสักแก้วนึงแบบหวาน100%
หวาน 100% แบบไม่ต้องหวาน50อะไรทั้งนั้นแหละกูหวาน 100%
อ่า ใช่ขอหวานร้อยได้ไหมอ่า
เพราะงั้นสมมุติว่าวันนี้โค้ชฝ้ายเนี่ยกินชานมไข่มุกเข้าไป1แก้ว
อืม
ใช่ปะ ถ้าเรารู้ว่าพลังงานของชานมไข่มุกมันคือเท่าไหร่
อ่ะตีเลย450
450 กรัม
อืม แคล
เรา 450ไม่ใช่450กรัม450 แคล
เออ
450 แคลใช่ปะตัวของพลังงานตรงนี้เราจะไปลดทอนในส่วนของอาหารจริงของเราได้เท่าไหร่
อืม
ในวันนั้นๆหรือในวันถัดไป
อ่ะอันนี้ถามเผื่อคนดูเลยว่าอ้าวแล้วสมมติกินชานมไข่มุกเงี้ยเราจะต้องลดสัดส่วนแคลอรี่ในส่วนของ carb หรือว่าโปรตีนหรือไขมันหรือว่าลดในส่วนของอะไรก็ได้ให้ภาพรวมมันแบบว่าโอเคค่ะ
จำไว้ให้ดีนะครับ จะลดอะไรก็ลดได้แต่อย่าได้ลดโปรตีน
อ่า
โปรตีนต้อง remain the same คือต้องอยู่ที่เดิม
อืม
เสมอไม่ว่ายังไงก็ตามหัวเดตีนขาด แต่สิ่งที่เราจะเข้าไปเล่นคือตัวของแป้งและไขมัน
อืมหืม
ถ้าวันนี้เรากินชานมไข่มุกเข้าไปใช่ปะในวันถัดไปปริมาณของการทานแป้งและปริมาณของการทานไขมันของเราต้องลดลง450กิโลแคลอรี่ ก็ไปถัวมาว่าคุณจะกินอะไรมากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่ถามว่าทำแบบนี้ทุกวันได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้้
นะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า flexible diet คือยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับเราอาจจะมีการทานตัวของขนมหรือว่าของที่เราชอบได้เนี่ยนะครับ
บ่อยแค่ไหน
ความบ่อยคือกฎของมันคือกฎ 10%
อ๋อ
คือสมมุติว่าฟังก่อนนะฟังดีๆนะครับกฎ 10% ในที่นี้คือเราลองนับตัวของมื้ออาหารของเราในแต่ละสัปดาห์ใน7วันว่าเรากินกี่มื้อใช่ปะสมมติว่าวันหนึ่งผมกินอาหาร3มื้อต่อวัน7 3 21
21มื้อ
21มื้อแปลว่ากฎ 10% ของมันคือผมสามารถกินของที่ผมชอบได้ 10% 2มื้อแปลว่าผมสามารถไปลุยบุฟเฟ่ได้2มื้อต่อสัปดาห์
สองสองมื้อ อื
แต่ทีนี้คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะอ้วนขึ้น แล้วเราอยากที่จะลดไขมันส่วนเกินลดลงอย่างต่อเนื่อง ในสัปดาห์ถัดไปใช่ไหมครับจากการที่แบบว่าเราไม่ต้องการที่จะเจอผลกระทบจากการกินบุฟเฟ่ต์2ครั้งต่อสัปดาห์นั้น ก็ให้ปรับในส่วนของแคลอรี่ของทั้งสัปดาห์นั่นไง
เอามากระจายถัวลง
กระจายถัวออก
ไม่ใช่ว่าแบบกินบุฟเฟ่ต์วันนี้เราจัดเต็มคราบเลยพรุ่งนี้คือไง fast ทั้งวัน
ก็ได้แล้วแต่ว่า
มัน ไม่ไหวไง
มันไม่ไหวมันไม่ practical
มันไม่ไหวมันไม่เคยทำมาก่อนนะเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติวันนี้บุฟเฟ่ต์แล้วอีกวันหนึ่ง fast ทั้งวันเลยเนี่ย
เราจะไป weight ไหวได้ไงอะ
ใน มันไม่ได้พูดถึงเรื่องของ weight นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าหลังจากที่เราทำ
เออ
fast มาทั้งวันแล้วเนี่ย
อืม
เรามักจะอยู่ในสภาวะโหย
อ่า
และเรามักจะกินแบบไม่บันยะบันยังหรือว่ากินเกินอยู่ดี
หนักเลยทีนี้
หนักกว่าเดิมทีนี้ทำให้cycle ของการ diet ของเรามันเสีย เพราะฉะนั้นถ้าจะดีกว่าไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าวันนี้เรารู้ว่าเรากินบุฟเฟ่ไปแล้ว แล้วเราจะถัวแคลอรี่
ในทุกๆวันของสัปดาห์นั้น
ในทุกๆวันเนี่ย เป็นเท่าไหร่
อ่า
เพราะงั้นอาจจะต้องใช้ความ ละเอียดหน่อย ในเรื่องของการไปดูว่า
อ่ะ
เอ้ย ปกติเรากินบุฟเฟ่เนี่ย กินเนื้อสัตว์เนี่ย
กี่ถาด
กี่ถาด
เออถาดหนึ่งประมาณเท่าไหร่
นับเป็นกี่กรัม นับออกมาเป็นแคลอรี่เท่าไหร่ กินข้าวกี่ถ้วย
อืม
กินขนมไหมเนื้อที่กินติดมันหรือเปล่า
อืม อ่ะไอติมกินหรือเปล่า
และทีนี้เขาจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าพลังงานมันเท่าไหร่
ก็กะเอา
จริง ๆ แล้วว่าการกะก็อาจจะเป็นอะไรที่เลื่อนลอยแต่
อืม
ในโลกใบนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า My Fitness Pal
โอ้
ก็ไปคำนวณมา แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือบนโลกใบนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า AI แล้วมันมี Chat GPT แล้วจ้า
อ๋อถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ไปจดบันทึกมาว่าคุณกินอะไรมาเท่าไหร่ แล้วโยนเข้าไปในตัวของ AI แล้วให้มันวิเคราะห์ว่าคุณได้รับตัวของพลังงานไปเท่าไหร่
ตอนเนี้ยเห็นมีบางคนทำถึงขั้นถ่ายภาพอาหารแล้วก็ให้ AI อ่ะบอกว่ากี่แคลนะซึ่งอ่ะฝ้ายจะบอกว่า AI มันไม่รู้หรอกนะว่า ปริมาณเท่าไหร่
ใช่มันเดา
มันเดา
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 <laughs> มันเดาครับ
มัน เราอ่ะต้องเดาเบื้องต้นเราต้องแบบส่งข้อมูลดิบเบื้องต้นให้มันก่อน
ใช่
เออว่าแบบว่าปริมาณแบบประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือ AI จะแม่นไม่แม่นเนี่ยขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยนะ เอาจริง
ใช่
มันไม่ใช่ว่าคุณโยนอะไรลงไปก็ได้นะ
เออไม่ใช่แบบถ่ายรูปเสร็จปุ๊บอ่ะโยนลงไปเลยอย่างนี้ AI ก็ไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้นเออ
ทีนี้พอเวลาคุณวิเคราะห์ได้แล้วเนี่ยว่าคุณกินตัวของพลังงานสมมติว่าวันนี้คุณกินบุฟเฟ่ฉ่ำมากเลย
2,000 แคลอะ
2,500 แคลเลยสมมติว่า 2,500 แคล
เออ
แล้วคุณก็ไปกระจายสิว่าแบบใน
อืม
7 วันของคุณเนี่ยคุณต้องกินพลังงานเท่าไหร่เพื่อจะลดไขมันได้ สมมติว่าคุณต้องกินพลังงานวันละ
อืม
2,000 กิโลแคลอรี่เพื่อการลดไขมันใช่ไหมครับ1สัปดาห์เนี่ยก็คือ 14,000 กิโลแคลอรี่ที่คุณจะต้องกินเพื่อการลดไขมัน
อืม
ทีเนี้ย บุฟเฟ่ที่เรากินเนี่ยมื้อละ 2,500 2 มื้อนี้ก็กดไปแล้ว 5,000 เพราะฉะนั้นจะเหลือโควต้าอยู่ 9,000 คุณก็ไปกระจายออกสิในวันที่เหลือๆของคุณว่าแบบคุณต้องกินพลังงานเท่าไหร่
อืม
แต่แน่นอนว่าการทานโปรตีนยังคง remain the same คือเหมือนเดิม
อืม
นี่คือเรื่องที่สำคัญครับ แต่ การที่เขาเรียกว่าเป็นศรีธนญชัยแบบนี้ก็อาจจะไม่ work กับเรามากนัก แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
เอาจริงๆอ่ะวิธีนี้ฝ้ายคิดว่ามันไม่เหมาะกับมือใหม่นะ
ไม่เหมาะกับมือใหม่
ไม่เหมาะกับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าแบบปริมาณอาหารเท่านี้มันคือเท่าไหร่กันแน่
นะครับ ใช่
เพราะว่าการที่แบบว่าจะพกเครื่องชั่งไปที่ร้านบุฟเฟ่คือบุฟเฟ่มันก็ไม่ได้มีแต่บุฟเฟ่เนื้อเนาะบางทีอ่ะเราไปกินแบบว่ามีแบบอาหารญี่ปุ่น
อืม อ่ะ
อ่ะ
ครับ
เราไปกินร้านอะไรนะ
ไปกินร้าน
ที่พอมันอะร้านอะไรนะ
อะไรวะ
<laughs> เออนั่นแหละ
สุกิยะ
ไม่ใช่
อะไรวะ
ช่างมันเถอะทุกคน
เออ
แต่คือมันไม่ใช่เป็นแค่ชาบูหรือเป็นเนื้อย่างไงมันมีแบบมันมีเมนูแบบอย่างอื่นด้วยมันมีข้าวมันมีแบบทุกอย่าง
อ๋อ เออ
เอออย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นมือใหม่อ่ะถึงจะเป็นเราก็ตามอ่ะคำนวณยากเหมือนกันนะ
ยากมากๆยากมากๆครับ
ยากมากๆจริงอะไรเงี้ยเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเอาให้ดีนะก็คือถ้าเกิดว่าจะเป็นสาย cheat meal ใช่ป่ะ
อืม
ก็คือสัปดาห์ละครั้งผมว่า happy
แล้วเอาจริงๆ flexible diet กับ cheat meal เนี่ยมันคือเรื่องราวเดียวกันไหมคะ
เป็นเรื่องราวที่ลิงก์ถึงกันนะเพราะว่าวันที่เราทำ
อ่า
cheat meal เนี่ยวันนี้ในวันถัดไปเนี่ยเราก็ไม่ได้กินเท่าเดิมนะ ในวันถัดไปเราอาจจะเบาในเรื่องของการกินคาร์โบไฮเดรตลงหรือว่าเบาในเรื่องของการทานสารอาหารที่เป็นพวกไขมันพวกนี้ลดลง
อืม อือฮึ อืม
เพื่อให้มันมี balance ของทั้ง2วัน
อืม
แล้วก็เราจะเจอว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ในวันถัดไปเนี่ยในวันที่3เนี่ยหลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ไปแล้วเนี่ยน้ำหนักตัวของเราเนี่ยจะนิ่งๆเหมือนเดิมจะไม่ได้บอกว่ามีการเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าในอีกวันนึงอ่ะหลังจากบุฟเฟ่มันขึ้นอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เราสามารถปรับในเรื่องของการกินของเราเนี่ยในวันถัดไปได้เพื่อให้เราเนี่ยกลับมาที่เดิมได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของ flexible diet เนี่ยนะครับมันจะพูดถึงเรื่องของการที่แบบเราหลุดกินบางอย่างเข้าไปเช่นอ่ะกินพิซซ่าไปสักชิ้นนึงโอ้บางคนจะเป็นจะตาย
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยหลุดกินแบบว่าอ่ะแบบต้องชิมขนมให้แฟนแฟนทำขนมมาให้แล้วแบบว่า
หรือว่าแบบเนี่ยลูกกินอาหารเหลือไม่รู้จะทำยังไงแบบเดี๋ยวเมียด่าเนี้ยต้องกินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็ต้องกินตามอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยอันนี้คือเราสามารถไปปรับหน้างานในมื้อถัดไปหรือในวันถัดไปได้ครับ
อืม อืม อืม
มันสามารถ flexible ได้นะครับมันไม่มีใครหรอกที่แบบกินเข้าไปแล้วฟับแล้วแบบโอ้โหอ้วนบึ้บขึ้นมาทันทีเลยมันก็ไม่ใช่เนอะนะครับผม
<laughs> เออ
ดังนั้นนะครับอยากให้ตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็ให้รู้ว่ามันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้
สรุปตรงนี้ว่าใครกันแน่ที่เหมาะกับการทำ flexible diet คะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับทุกคนที่เข้าใจอาหารแล้ว
อืมก็คือไม่เหมาะกับมือใหม่นั่นเอง
ถ้าเกิดว่า ไม่เหมาะกับมือใหม่มือใหม่อย่าเพิ่ง
อืม
flexible แต่แน่นอนว่ามื
มือใหม่ต้อง strict ก่อน
อใหม่ยังคงสามารถ flexible ได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีคนมาช่วยดูแล
อ่า อืม
คุณนิดหนึ่งหรือว่าคุณต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานสักประมาณหนึ่งก่อน
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ามือใหม่จะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมความอยากอาหารแล้วก็ควบคุมความแบบพฤติกรรมเดิมของเขาอะ
อืม
ยังคงติดอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขามีสติรับรู้ว่าแบบเอ้ยแม่งหลุดแล้วว่ะไม่เป็นไรเนาะก็คือในมื้อถัดไปหรือว่าในวันถัดไป
มันก็กลับมาได้
เราก็คือแค่ปรับ
อืม
ให้มันอยู่ในร่องในรอยมันก็แค่นั้นเองครับสุดท้าย
อืม
flexible diet นะครับมันจะสามารถเข้ามาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราได้
อืม
ทำให้เรามี six pack ได้แบบเรียกว่าตลอดชีวิตเลย
อืม
คือพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจอาหารแล้วเนี่ยนะครับคุณจะกินอะไรก็ได้ ใช่ปะคุณจะสามารถกินอะไรก็ได้
ก็คือเอาจริงๆแล้ว flexible diet เหมาะกับคนที่ชอบกินอะไรที่มันหลากหลาย
ใช่แล้วก็แบบ
คือแบบการที่แบบว่า strict กับ diet แบบว่า100%รู้สึกแบบชีวิตแบบไม่
อืม อืม
happy รู้สึกเครียด
ใช่
หรือว่าคนที่แบบอยากผอมแบบมีความสุขแต่แบบไม่อยากกลับมาโยโย่อะ
อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ย flexible diet ก็เป็นทางออกที่ดี
ที่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยการทำ
อืม
strict diet อ่ะก็คือการ diet แบบเครียดอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยู่ในกรอบเนาะ
นะข้าวโลไก่โล
แล้วก็แบบบางทีอ่ะไอ้ข้าวโลไกโลมันยัง happy กับมันได้กินไงแต่คนที่ลดไขมันอ่ะ
<laughs> มันหิว
มันหิวไงมัน
มันหิว
ที่แย่กว่าความหิวคือความอยาก
อืม
พอมันมีความอยากปุ๊บเนี่ยมันแบบยังแย่แล้วมันรู้สึกว่าแบบ
จะกินผัด
in trouble
กูจะกินผัดน้ำทุกมื้อแล้วก็กินแบบแมคคาเดเมียเฉยๆมันรู้สึกไม่ฟินเลยบางทีก็อยากกินแบบข้าวกับกะเพราแบบตามสั่งที่แบบน้ำมันชุ่มๆบ้างอะโค้ชอะไรอย่างงี
มันก็สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจอาหารใช่ไหมครับ
้ อืม หรือแบบผัดไทยหอยทอดต่างๆนานาอย่างงี้นะ
ครับ แต่สุดท้ายผมมี bottom line ให้นะครับถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจในเรื่องของการลดไขมันจริงๆต้องการที่จะเห็นผลในเรื่องของการลดน้ำหนักจริงๆ
เออ อืม
คุณควรอยู่ใน strict diet
ถูกต้องค่ะ
ควรอยู่ใน strict diet คือคุณควรต้องจริงจังกับมัน
ซึ่งตอนนี้นะคะบอกตามตรงว่าฝ้ายนี่ค่ะ ไม่ได้อยู่ใน strict diet เลย
<laughs> เดี๋ยวฟังผมนะก่อนนะ
<laughs> เออ
คือควรอยู่ใน strict diet
อืม
แต่ การในความ strict ของเรานั้นน่ะ คือบางทีเราก็จะมีกินเกินกินขาด
อือฮึ
เราก็แค่เข้าไป adjust มันนิดๆหน่อยๆคือสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้โดยที่คุณไม่เครียดจนเกินไป
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดแบบเฮ้ยเกินนิดขาดหน่อยอุ้ยถ้าขาดแล้วจะเสียกล้ามเนื้อไหมเฮ้ยถ้าเกินนิดนึงเฮ้ยจะทำให้เราสะสมไขมันไหมทำให้เราช้าลงไหม ไม่ใช่
เครียดนะ
มันเครียดเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่ากินเกินเรามีการจดบันทึกแล้วนี่รู้ว่ากินโอ้ยเชี่ยวันนี้กินเกินไป200กรัมว่ะอันเนี้ยอีกวันทำไงล่ะก็ลดไงใช่ป่ะหรือวันนี้รู้ตัวว่ากินขาดไปแบบหมายถึงว่าตัวเนื้อสัตว์นะครับไม่ใช่ตัวของโปรตีนนะครับตัวของเนื้อสัตว์หายไป150กรัมเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยเติมนะครับอาจจะเป็นมื้อก่อนนอนหรือไม่ก็ในวันถัดไปก็ได้
เออ อืม อืม อืม
มันไม่มีปัญหาอะไรครับผมดังนั้นสรุปตรงนี้นะครับคือเราสามารถที่จะปรับหน้างานได้ นะครับร่างกายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แบบกินอาหารเข้าไปปุ๊บแล้วแบบเข้าร่างกายปุ๊บ ทันทีไม่ใช่
อ้วนทันที
ไม่ใช่ มันคือจะมีการย่อย แล้วก็จะมีการส่งต่อสารอาหาร และจะมีการทำเขาเรียกว่าฟื้นฟูตัวของมันเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับอย่างที่บอกไปคือประมาณ
อือฮึ
48 ชั่วโมงครับผมนะครับ ซึ่งคุณขาดอะไร คุณก็แค่เติมสิ่งนั้น หรือถ้าเกิดว่าคุณกินอะไรเกินเข้าไปใช่ไหมครับ คุณก็แค่ไปเอาส่วนนั้นออกไม่ว่าจะเป็นตัวของแป้งหรือว่าไขมัน หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากตัดอะไรออกไป คุณก็ไป cardio เพิ่มไหมล่ะ
อือฮึ
ไปเพิ่มกิจกรรมทางกายเพิ่มไหมล่ะ ดีกว่ามันนั่งแล้วก็แบบเฮ้ยฉันตายแน่เลย
ฉันทำผิดไปแล้วฉันจะทำยังไงดีฉันจะอ้วนแน่ๆเลยฉันต้องสูญเสียกล้ามเนื้อแน่เลย
ใช ฉันขอฮาราครีตัวเอง มันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> อันนั้นมันเครียดไปนะครับ ดังนั้นนะครับผมอย่าเครียดนะครับ แล้วก็แค่ปรับหน้างานตั้งสติดีๆครับผมแล้วก็ไปย้อนดูว่าคุณกินอะไรเกิน แล้วคุณก็แค่ไปปรับในวันถัดไปแค่นั้นเอง
เอาจริงๆเนี่ยฝ้ายยังมีแบบเคสของนักเรียนออนไลน์ที่อยากจะ สื่อสารไปตรงนี้เลยดีกว่า
ครับ
คือจะมีนักเรียนที่ รู้สึกว่าหุ้ยมีแอป My Fitness Pal แล้วแบบ มันคือแบบ Life Saver อะคือแบบว่าตัวช่วยของฉันเลยแต่ว่าเวลาที่โค้ชวางแผนสารอาหารให้กับนักเรียนเนี่ย
อืม ครับ
โค้ชวางเป็นแคลอรี่ แล้วก็วางเป็น โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน
อืม
วางยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อน concept ของการนับพลังงาน
อืม
ของการนับแคลอรี่ครับผมคือเราต้องรู้ว่า ตัวเลข ที่ออกมาคือตัวเลขเท่าไหร่
อ่า
และเราจะมีการแบ่งสัดส่วน
ก็คือหมายถึงว่า TDE เท่าไหร่
ใช่ TDE เท่าไหร่และแบ่งสัดส่วนมาว่า
อืม
แป้งต้องกินกี่เปอร์เซ็นต์ของ TDEE
อ่า
สมมติว่ากิน 30% ใช่ปะ
อือฮึ
กินโปรตีนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ของ TDEE
อื ม
กินไขมันเท่าไหร่ของ TDEE
แล้วก็คือ
และ มีการแปลงออกมาเป็นตัวของสารอาหาร
สารอาหาร พูดง่ายๆว่าโค้ชปูแนนจะบอกเลยว่าต้องกินเนื้อสัตว์ ปริมาณหนักกี่กรัมคือเอาเนื้อสัตว์มาชั่งได้เลย
อืม ใช่
อ่ะมีข้าวกี่กรัมเอาข้าวมาชั่งได้เลยหรือข้าวกี่ถ้วยก็คือจะบอกง่ายๆเลย
ใช่
อ่ะหรือว่าไขมันน้ำมันกี่ช้อนก็จะแปลงมาให้เลย
อืม ใช่
ก็คือจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายแต่ว่า
หรือ ครับ
นักเรียนก็ยังจะรู้สึกว่าหุยพอใช้ My Fitness Pal แล้วเนี่ย แคลมันเกินนะโค้ชเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาเรา track อาหารน่ะ
อืม
ใน My Fitness Pal อะ นับโปรตีนให้ทั้งในแบบกินข้าวก็มีโปรตีนกินผักก็มีโปรตีนวันนี้แบบรู้สึกโปรตีนเกินรู้สึกน้อยมากเลยอะโค้ชมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราแบบตอบกันอยู่บ่อยๆ
ใช่ ใช่ อืมครับ ครับหรือแสบกว่านั้นคือเจอ
อืม
carb ในผักก็น้อย่
อ่าใช
กับการทานผักอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบอกตรงนี้เลยว่า
อุ้ย เอออืม
อย่าได้กลัวแล้วก็จริงๆ MyFitnessPal เนี่ยเป็นเพื่อนเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็
อืม
track ละเอียดมากๆจริงๆแล้วก็ในบางกรณีคืออาจจะมีการเกินของแคลอรี่บ้างประมาณหนึ่งเนาะนะครับแต่สุดท้ายอะครับผม ไม่มีใครนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชปูแน่นไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยไม่ว่าจะเป็นแบบด็อกเตอร์ที่ไหนก็ตามครับไม่มีใครรู้แบบ 100% ว่าร่างกายคนคนนั้นเนี่ย ร่างกายใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่จริงๆ
ใช่แล้ว
สุดท้ายเราต้องมาย้อนดูที่ตัวเราผ่านน้ำหนักตัว
สังเกต
ผ่าน body fat
สังเกตตัวเอง
ผ่านกระจกผ่านการสังเกตตัวเองครับ
อืม
ถ้าเราใช้โปรแกรมนี้แล้วเราเจอว่าเอ้ยทำไมมันแบบ
ไม่ work
ไม่ work วะทำไงรู้ไหมครับ
ปรับ
ปรับไงครับ
อืม
recalculate ใหม่มีการคำนวณใหม่มีการปรับสารอาหารใหม่มีการปรับในส่วนของแคลอรี่ใหม่มีการปรับในส่วนของกิจกรรมทางกายใหม่การลดไขมันคือวิทยาศาสตร์
อืม ใช่แล้ว
และวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นแบบ success ได้เพียงแค่ครั้งแรกของการทดลอง
นอกจากคุณจะแบบโชคดีมากๆที่แบบอุ๊ย
ใช่
อันนี้แบบว่าฉันเข้ากับแบบเนี่ยอันเนี้ยที่คำนวณมาคือมันใช่เลยมันตอบสนองดีมาก
ใช่ แต่สิ่งที่เราได้มาคือข้อมูลเนาะที่เป็นตัวของน้ำหนักตัว body fat lifestyle การออกกำลังกายต่างๆ
ๆอืม อืม
อากาศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผม่
อ่ะใช
ภาพรวมทุกอย่างนี้เป็นฐานข้อมูลให้กับเราในการสร้างสมมติฐานที่มีความละเอียดแล้วก็ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด
อืม
สำหรับการปฏิบัติ ของแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละคนก็จะมีการตอบสนองที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าอายุเพศฮอร์โมนใช่ปะ กรรมพันธุ์นู่นนี่นั่นว่าไปใช่ไหมครับผมมันมีปัจจัยต่างๆมันมีปัจจัยอื่นที่เป็นตัวแปรอีกเยอะแยะมากมายเนาะนะบางคนมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเพศร่างกายมีการสร้างกล้ามเนื้อได้แย่กว่าอีกคนนึงเราก็เคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะนะครับ
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
มันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าต้องไปดูหน้างานแล้วก็ต้องมาสังเกตตัวเอง
แล้วก็
ส่วนเรื่องของตัวเลขแคลอรี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อืม
ของโปรแกรมการพัฒนารูปร่างของเราเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
นะครับอย่าไปซีเรียสมากถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องก็แค่ปรับก็แค่แก้ก็แค่ทำมันขึ้นใหม่
ใช
เพราะมัน่คือวิทยาศาสตร์นะครับผม
แล้วมันคือการเก็บสถิติของเราด้วยอะทุกๆสัปดาห์
ใช่ เป็นการเก็บสถิติครับผมนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับการที่แบบเรารู้ว่าเราต้องกินอะไรเท่าไหร่เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย่
อืม ใช
มันจะกลายเป็นนิสัยแล้วก็จะกลายเป็นพฤติกรรมที่ดีสำหรับการดูแลเรื่องของสุขภาพของเราในอนาคตด้วย
ที่เราสามารถทำได้ตลอดชีวิต
ถูกต้องครับผมนะครับ
อืม ก็ อืม
ดังนั้นมาในวันนี้ก็คือน่าจะ บอกได้เลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผอมอย่างมีความสุขนะครับผมไม่ใช่ผอมแล้วแบบเกลียดการกินเนาะเพราะว่าการกินเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ศัตรูนะครับผมมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราแหละนะครับผมมันคือพลังแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำได้ถูกวิธีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเพื่อนกับเราไปตลอดชีวิตเลย
อืม ไม่ใช่แบบพอจะกินทั้งทีอุ้ยเครียดเครียดเครียด มันเท่าไหร่มันเกินไหมมันแบบมันโอเคไหมอะไรเงี้ยมั้นแบบมันไม่มีความสุขนะเออ
โอ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดหรอกอาหารคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเกินกินขาดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็แค่ปรับกันหน้างานไม่มีอะไร
นะ แต่ย้ำอีกทีนะว่าไม่ใช่จะ flexible diet แบบทุกวัน7 วันต่อสัปดาห์อันนี้คือไม่ได้นะคะ
บ่ได้เด้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้นะครับ
10%ถือว่าโอเค
10% ถือว่าโอเคหรือว่าจะแบบจุ๊บจิ๊บนิดๆหน่อยๆต่อวันอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องมาปรับเองนะอะไรเงี้ยบอกก่อนนะครับผม
เออ เออ นะ โอเค
แต่ว่ายังไงก็ตามครับวันนี้โค้ชปูแน่นกับโค้ชฝ้าย ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย